กูมิโฮ หรือจิ้งจอกเก้าหาง มีชื่อเสียงดังมากๆ ในตำนานพื้นบ้านของเกาหลี ที่มีสุนัขจิ้งจอกที่มีอายุถึง หนึ่งพัน ปี จะสามารถเปลี่ยนแปลงรูปร่างของตัวเองได้ โดยส่วนใหญ่นั้นจะแปลงกลายเป็นหญิงสาวสวย เพื่อหลอกล่อหนุ่มชาย ก่อนที่จะควักตับ หัวใจของชายหนุ่มเหล่านั้น เพื่อนำมาเป็นอาหาร ถ้าพูดถึงซีรีส์แนวหมาจิ้งจอก เราคงจะคุ้นชินกับ My Girlfriend is Gumiho Gus the Revolt of Gumiho Gu Family Book Tale of the Nine Tail แต่ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้ My Roommate is a Gumiho แนวแฟนตาซี โรแมนติก และคอมเมดี้ โดยผู้กำกับนำซองอู โดยผลงานที่ก่อนจะมากำกับเรื่องนี้นั้น K C O N Days Intern และพักจุนฮวา ผลงานก่อนหน้า Touch Your Heart และคนเขียนบทที่สร้างซีรีส์โดนใจหลายๆคน อย่าง What's Wrong with Secretary Kim ที่ได้สร้างความสนุก ความฮา และความฟินให้เรามาแล้ว ทั้งสองก็คือแบ็กซองอู และชเวโบริม ซึ่งสร้างมาจากการ์ตูนชื่อดังในเว็บตูน ที่กระแสตอบรับที่ดีมากๆ สามารถดูได้ที่ช่อง ที วี เอ็น และเว็บไซต์สตรีมมิ่งอย่าง ไอชีอี โดยเริ่มแรกเราจะได้รู้จักจิ้งจอกเก้าหาง ชินยออู รับบทโดยจางกียง จาก Born Again ซึ่งรู้สึกว่าตัวเองเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉาน จึงอยากที่จะมีความฝันที่จะเป็นมนุษย์ ด้วยความที่เพื่อนของเขานั้นได้กลายเป็นมนุษย์ก่อน และเป็นเพื่อนที่ยียวนกวนประสาทที่เขานั้นก็ไม่อยากได้เป็นเพื่อนสักเท่าไหร่นะ เพื่อนของเขาชื่อว่ายางไฮเยซอน รับบทโดยคังฮันนา ผลงานก่อนหน้า Startup แต่ถ้าเกิดเขาอยากที่จะเป็นมนุษย์นั้น จะต้องสะสมคุณงามความดี หนึ่งร้อย ปี เขาจะได้หางเพิ่มเป็น หนึ่ง หาง สองร้อย ปี ก็เป็น สอง หาง สามร้อย ปี ก็จะได้เป็น สาม หาง แล้วเขาจะได้ลูกแก้วสีแดงขึ้นมา จนกระทั่งครบ หนึ่งพัน ปี หากลูกแก้วแปรเปลี่ยนเป็นสีน้ำเงิน ด้วยจิตวิญญาณของมนุษย์ ก่อนที่หางจะงอกครบ เก้า หาง เขาจะได้กลายเป็นมนุษย์ตามความฝันที่เขาต้องการ แต่ทว่าเวลาเปลี่ยนไปแล้วเปลี่ยนไปอีก ซ้ำแล้วซ้ำอีก จนอายุของเขาเลยข้ามไปถึง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า ปี เขาก็ยังไม่เจอเป้าหมายที่ยังต้องการสักที จนกระทั่งมาเจอกับอีดัม รับบทโดยไฮเยริ จากมิสลี ที่กำลังวิ่งไล่ตามเพื่อนของเขา โดแจจิน รับบทโดย คิมโดวาน ผลงานก่อนหน้า Startup โดยที่เมาด้วยกันทั้งคู่ จนสะดุดขาเพื่อน จึงทำให้ชินยออู รีบคว้ามือเอาไว้ จึงทำให้ลูกแก้ว หลุดเข้าไปในปากของอีดัม จากนั้นเธอก็สลบไป ตื่นเข้ามาในบ้านของชินยออู ทีนี้แหละครับ เรื่องราววุ่นๆก็ต้องเกิดขึ้น เมื่อทางฝั่งของพระเอก ต้องการที่จะขอร้องให้นางเอก นั้นอยู่บ้านเดียวกันกับเขา เพราะว่าลูกแก้วของเขาได้หลุดเข้ามาในตัวเธอ ซึ่งเขาเองก็ไม่รู้วิธีที่จะนำมันออกมาอย่างปลอดภัยได้อย่างไร เพราะมีข้อแม้อยู่ว่าถ้าเขาปล่อยให้ลูกแก้วอยู่ในตัวนางเอกเกินหนึ่งปี และไม่สามารถเอาออกมาได้ เธอจะตาย ก่อนที่เราจะไปดราม่ากันเนี่ย ผมมีเรื่องจะบอกท่านผู้ชมครับ ว่าเรื่องราววุ่นๆเนี่ยเพิ่งจะเริ่มต้นเท่านั้น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของตัวนางเอกเองที่ห้ามแตะต้องคนเกิดปีขาน เพราะด้วยความที่ว่าเสือและจิ้งจอกไม่ถูกกันเป็นธรรมชาติอยู่แล้ว ซึ่งเป็นเหตุผลที่นางเอกต้องหลบหลีก ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนที่อยู่ในคณะ หรือว่าสถานที่ต่างๆ ถ้าเธอโดนคนที่เกิดปีขานแตะตัวเข้าแล้วก็ เธอจะรู้สึกเจ็บปวดท้องเป็นเอามากๆ และเรื่องราววุ่นๆที่อยู่ในบ้านเดียวกัน ที่นางเอกนั้นในช่วงแรกจะกลัวพระเอกเอามากๆ เพราะว่าคนเนี้ยประสงค์ร้ายต่อเขาหรือเปล่า ก่อนที่นางเอกจะมาอยู่ในบ้านนั้น เขาก็แอบที่จะไปซื้อ ในส่วนของเครื่องช็อตไฟฟ้าและสเปรย์พริกไทย แต่สุดท้ายก็พระเอกก็จับได้ แล้วก็บอกว่าเป็นของขวัญซะงั้นที่จะมอบให้พระเอก อะไรวะเนี่ย มักจะมีความตลกแอบซ่อนเร้นความฮาอยู่เสมอในเรื่องนี้ ไม่ว่าจะเป็นตอนที่นางเอกได้เงินในเรื่องของการดูแลของพระเอก หรือตอนที่พระเอกกำลังจะทำกับข้าวให้กิน หรือจะเป็นตอนที่นางเอกได้เห็นของกินที่อยู่ในตู้เย็นที่เยอะเอามากๆ แต่แล้วเรื่องราววุ่นๆยังไม่จบเพียงเท่านั้น เมื่อมีหนุ่มฮอตสุดหล่อที่อยู่ในมหาวิทยาลัย คเยซอนอู รับบทโดย แบอินฮยอก จาก Kiss Goblin ต้องการที่จะจีบเธอ แต่เขาดันเกิดปีขานไปอีก ทีนี้แหละครับ เราก็มาลุ้นกันว่าเรื่องราววุ่นๆเนี้ยจะจบอย่างไร เขาและเธอจะสามารถนำลูกแก้วออกมาได้หรือไม่ หรือว่าเธอจะต้องตายจากไป แล้วเรื่องวุ่นวายของคู่รอง คังฮันนา และคิมโดวาน กับในเรื่องสตาร์ทอัพ จะสามารถมาสานต่อในเรื่องนี้ได้สำเร็จหรือไม่ อย่าลืมติดตามชม My Roommate Is A Gumiho.